สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีอีกแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นั่นคือ Rojukiss item นี้นั่นเองนะครับ เป็นเซรั่มบำรุงผิวสูตรกลางคืนที่น่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆน้องโก้เองนะครับเพิ่งจะได้ลองเหมือนกันนะครับเรารู้สึกว่ามันน่ามาแชร์ มันน่ามาบอกต่อนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปรีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะครับก่อนจะไปชมว่าจะเด็ดจะดีงามจริงหรือเปล่านะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Rojukiss นะครับเขาก็เคลมไว้เลยครับว่าเป็นเซรั่มที่เหมาะกับการบำรุงผิวในตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะครับผิวเราจะเกิดการซ่อมแซมตัวเอง ฟื้นฟูตัวเองได้มากขึ้นนะครับยิ่งตอนเราหลับนอนนะครับถ้าเราใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้ควบคู่ไปแล้วนะครับแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มแล้วนะครับผิวเราจะรู้สึกว่ามันเปล่งปลั่งนะครับมันสว่างมันกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากขึ้นนะครับด้วยส่วนผสมนะครับที่เขาเคลมไว้หนักๆเลยก็คือเจ้าตัวโปรไบโอติกนะครับไม่ว่าจะเป็นแลคโตบาซิลัสนะครับหรือว่าจะเป็น Galactomyces นะครับ ferment filtrate นะครับที่อยู่ในน้ำตบดังๆนะครับตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมนี้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมีสารสกัดต่างๆนะครับมากกว่า4ชนิดนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะครับดูเปล่งประกายนะครับสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูกันในเรื่องของเจ้าตัวเนื้อเซรั่มตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเป็นเซรั่มที่น้องโก้เห็นเนื้อแล้วก็ มันจะชุ่มชื้นจริงๆหรอนะครับเพราะว่าเนื้อเขาเป็นเซรั่มแบบนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเซรั่มเนื้อใสๆนะครับแต่เวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายแต่กลับให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆนะครับใครหลายๆคนนะครับที่รู้สึกว่าผิวดูขาดความชุ่มชื้นขาดความกระจ่างใสขาดความอิ่มน้ำนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองใช้เจ้าตัวนี้นะครับและที่สำคัญคือมันเหมาะกับผิวมันด้วยใครที่รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วหน้ามันมันเยิ้มเยิ้มเมือกเมือกแบบน้องโก้เนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ลองใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็นการเติมความชุ่มชื้นได้อย่างล้ำลึกจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเนื้อเซรั่มของเขามันจะดูบางๆเบาๆนะครับแต่พอเวลาทาลงผิวแล้วเนี่ยซึมเร็วมากนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆเหมือนกันครับสำหรับผลลัพธ์จากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Rojukiss นะครับเป็นเวลาสัปดาห์นิดๆแล้วแหละนะครับน้องโก้อยากจะบอกว่าตั้งแต่คืนแรกนะครับน้องโก้รู้สึกเลยครับว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับน้องโก้เนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูชุ่มชื้นขึ้นนะครับและที่สำคัญคือผิวมันดูใสๆขึ้นมันดูอิ่มมันดูฟูขึ้นครับน้องโก้ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมโนไปด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าคืนนั้นเนี่ยอาจจะนอนเต็มที่ไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาผิวมันดูดีขึ้นมันดูมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของผลลัพธ์จากการใช้ระยะยาวนะครับในช่วง7วันที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า เห็นความชุ่มชื้นได้อย่างชัดเจนครับว่าผิวตัวเองนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะครับคือความนุ่มเนี่ยเห็นแบบชัดเจนมากๆว่าตัวเองล้างหน้าทุกเช้านะครับจะรู้สึกว่าทำไมผิวตัวเองมันนุ่มจังนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นแต่ในเรื่องของความขาวนั้นนะครับน้องก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดูขาวครับคุณผู้ชมแต่มันดูสดใสมากขึ้นเหมือนเรากับว่านอนเต็มอิ่มนะครับแบบหลายชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงที่เรานอนเต็มอิ่มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตว่าผิวตัวเองเนี่ยมันจะดูเหมือนถูกฟื้นฟูมันจะดูสดใสมากๆในตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะแต่งหน้าติดดีมากแล้วก็ความชุ่มชื้นจะดีมากๆนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้น้องก็รู้สึกว่ามันให้ได้มากๆนะครับและอีกอย่างนึงนะครับที่น้องโก้อยากจะบอกก็คือส่วนผสมในนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้เป็นคนที่ผิวถูกกับอะไรที่มันมีการหมักบ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรที่มันมีการหมักบ่มนะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยถ้าได้ใช้นะครับมันจะรู้สึกว่ามันไปในทางที่ดีมากขึ้นผิวมันจะดูชุ่มชื้นมันจะดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องลองดูนะครับในเรื่องของการแพ้เนี่ยน้องโก้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าใครไปใช้แล้วมันจะแพ้ขนาดไหนนะครับหรือว่าบางคนมีการแพ้เรื่องการหมักบ่มของส่วนผสมต่างๆนะครับลองทดสอบดูก่อนนะครับว่าลองมาทาตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอาการแพ้หรือเปล่ามันมีอาการแสบแดงคันเป็นผื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับถามตัวน้องโก้เองเนี่ยน้องโก้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยมันมีความแพ้แตกต่างกันนะครับอย่างที่บอกว่าบางคนแพ้ตัวนี้นะครับแต่น้องโก้เนี่ยใช้แล้วกลับรู้สึกว่าโอ้โหผิวมันดีมากนะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น้องโก้อยากแนะนำมากๆสำหรับวิธีการใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Rojukiss นะครับถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็นเซรั่มที่เหมาะสำหรับการใช้กับตอนกลางคืนนะครับแต่น้องโก้ก็อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับควรใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะครับในตอนเช้าเนี่ยนะครับเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ได้คุณผู้ชมรู้สึกนะครับว่าผิวตัวเองมันยังชุ่มชื้นไม่พอแล้วก็ตามด้วยกันแดดแล้วก็สามารถแต่งหน้าออกจากบ้านได้เลยนะครับส่วนตอนกลางคืนนั้นนะครับก็ใช้เจ้าตัวนี้ร่วมด้วยนะครับกับการนอนนะครับแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าในช่วงที่ใช้นะครับผิวมันจะดูนุ่มๆมันจะดูชุ่มชื้นมันจะดูสว่างมันจะดูสดใสขึ้นนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซรั่มจาก Rojukiss นะครับสูตรกลางคืนบำรุงผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็ดูชุ่มชื้นดูเปล่งประกายนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอีก item หนึ่งนะครับที่น้องก็อยากแชร์มากๆใครที่รู้สึกว่าผิวตัวเองนอนน้อยพักผ่อนน้อยดูโทรมๆดูหมองๆนะครับอยากให้ลองใช้ดูนะครับเจ้าตัวนี้คุณผู้ชมสามารถหาซื้อซองแบบนี้ได้ที่ 7-11 นะครับทุกสาขาเลยราคาซองละ 49 บาทนะครับตอนนี้น้องโก้กำลังคิดว่าอาจจะไปถอยไซส์เต็มแบบนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับถ้าใครมี item เด็ดๆแบบนี้นะครับที่ช่วยเอาไว้บำรุงผิวฟื้นฟูผิวเป็นเด็ดๆก่อนนอนแบบนี้นะครับก็แชร์กันมาได้นะครับเผื่อน้องโก้จะได้ไปลองกันบ้างนะครับก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย